อ่ะ อิ่มละ เออ
โอ้ ท่านครับ เมื่อกี้ใครเหรอครับ
ก็หลานชายประธานฮ่าง น้องการ์ตูน
อ๋อ ทำไมหุ่นดีจังครับ เพรียว
จอย ตัวนี้เพรียวลม ก็มันคุมอาหารไง
ต้องคุมอาหาร
ถ้ามึงอยากจ่อยอยากเพรียวลม มึงต้องคุมอาหารไอ้เดียว
อ๋อ ต้องคุมอาหาร
เอา กูอิ่มแล้ว
เราต้องคุมอาหาร
เก็บด้วยนะ
เฮ้ย หยุด ห้ามไปไหนเด็ดขาด พวกมึง อยู่กับที่
ทำไม
คุมอาหารครับท่าน คุมอาหารครับท่าน
มันคนละคู่ เออ ไอ้เดียวไปไหนวะ เดียว
เออ
เอ้า มึงนั่งผิงแดดทำไม มึงหนาวหรือไง
หนาวมากครับ
หนาวอะไร ร้อนจะตาย
หนาวมากเลยครับท่าน
ทำไมมึงถึงหนาว
มึงกินบัวหิมะ
กินบัวหิมะ โอ้โห 5 บาท 10 บาทมึงก็เอา โอ้โห